เปิดถุงช้อปปิ้งเสื้อผ้างบ หมื่น เยนได้อะไรบ้างมาดูกัน ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ก็จะพามาเปิดถุงที่เราไปช้อปปิ้งมาประมาณ สองถึงสาม วันที่แล้วนะคะ ซึ่งการไปช้อปปิ้งของเราครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญมากๆ เพราะว่าบังเอิญไปเจอป้ายเซลล์แบบหนักมาก เซลล์ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทุกคน แม่บ้านสายเซลล์ของเรามีหรือจะพลาดนะคะ ก็คือได้มาหลายตัวเหมือนกัน อันนี้เป็นตัวแรกนะ ตัวแรกเราได้มาในราคา สองพัน เยนนะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นค่ะทุกคน ตัวถัดมาก็คือจะเป็นเสื้อคลุมยาวแบบนี้เลยนะ ก็เป็นเสื้อที่แบบว่าเรารู้สึกว่าเป็นเสื้อที่สามารถใส่ได้แบบช่วงสบายๆ ช่วงอากาศหน้าร้อน หรือว่าช่วงอากาศที่เริ่มเย็นลงเนี่ยก็สามารถที่จะใส่เสื้อนี้กันลมได้ดีเลยทีเดียวเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้คือต้องบอกว่าที่ตัดสินใจเลือกมาก็คือชอบความแขนของเขาเป็นแขนตุ๊กตาแบบนี้ รวมถึงเราสามารถใส่ได้หลาย ๆ แนวเลยนะ ก็คือเสื้อตัวเดียวเนี่ยสามารถใส่ได้หลายสไตล์เลย จะใส่เป็นแบบเดรสหรือว่าจะใส่เป็นเสื้อคลุมอย่างเดียวก็ได้นะ แล้วก็ข้างในก็คือใส่กางเกงแบบน่ารักน่ารักก็คือโอเคเลย มาที่ตัวถัดมาก็คือจะเป็นกระโปรงวันพีซแบบนี้ อันนี้ต้องบอกว่าเราไปที่ จี ยู มาแล้วเราไปเตะตามากๆ เพราะว่าราคาคือมันน่าตำมามากทุกคนประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ เยนไม่ถึง สามร้อย บาทอะตอนนี้คือที่ จี ยู ก็คือทำการเซลล์หนักมาก เพราะว่าตอนนี้ที่ จี ยู เนี่ยเขาเริ่มทำการเคลียร์สต็อกเสื้อผ้าช่วงฤดูร้อนออกแล้วนะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีเสื้อผ้าช่วงอากิเนี่ยมาวางขายแล้วอ่ะลองใส่ให้ดูก็จะประมาณนี้นะคะ มันน่ารักมากๆเลย เพราะว่าที่อยากได้กระโปรงวันพีซเนี่ยเห็นคนญี่ปุ่นเขาใส่กันทั่วบ้านทั่วเมืองก็เลยลองมาใส่ดูบ้าง ตัวถัดมานะคะเอ่อยิ้มให้คุณสามีไปกลุ่มหนึ่งก็เป็นเสื้อจาก จี ยู เหมือนกัน อันนี้ก็ราคาเดียวกันเลยทุกคน แล้วคือเสื้อน่ารักมากๆ คือโดยปกติเราอ่ะเป็นคนที่ชอบอะไรที่เป็นสีเบจๆแบบนี้อยู่แล้วนะ เพราะว่ามันน่ารักแล้วมันให้ความแบบมินิมอลมินิใจมากๆ แล้วก็เวลาแต่งตัวเนี่ยจะทำให้แบบว่าเราสามารถ match กับหลายๆลุคได้ และที่ชอบที่สุดก็คือตรงแขนเนี่ยเรารู้สึกว่าชอบ detail เขามากๆเลย เพราะว่ามันน่ารักใส่ออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะ และตัวถัดมาตัวสุดท้ายที่อยากจะนำเสนอมากที่สุดเลยก็คือตัวนี้เป็นแบรนด์ของอาซุยไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า แต่ว่าออกเสียงเป็นภาษาญี่ปุ่นเป็นอาซุรุนะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนั่นเองทุกคน ตอนที่เราไปคือเขาทำการเซลล์แบบเซลล์หนักมากๆประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จากราคาเต็มประมาณ เก้าพัน เยนอ่ะทุกคน แล้วก็คือเราได้มาในราคา เก้าร้อยเก้าสิบ เยน เท่ากับเสื้อที่เราได้มาจาก จี ยู เลย แล้วก็เลยแบบลองใส่ทับกับตัวเสื้อที่เราซื้อมาจาก จี ยู มันก็น่ารักดี แล้วก็detail ตรงแขนก็คือสวยน่ารักมากๆ ใครที่กำลังจะมาอยู่ญี่ปุ่นแล้วกังวลว่าเสื้อผ้าเนี่ยที่ญี่ปุ่นจะแพง ไม่ต้องเป็นกังวลแต่อย่างใดคือญี่ปุ่นทำการเซลล์บ่อยมากๆ แถมเนื้อผ้าดีแล้วก็ราคายังดีอีกด้วย